สุวรรณโนสุวรรณปรมัตเอสาหังพันเตสุกิลาปารินิภูตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจาภิกขุสังกัจจาระเภยหังพันเตตัสสะภควะโตธัมมวินัยเยปปจังระเภยังอุปสัมปดังปริยตังสัมปตุวันบวชศีลบวชธรรมเด้อบริบวชเป็นพระกระไดปริญญาตาศึกมาแล้วปรมาตวนมาบวชศีลบวชธรรมปริญญาตังสัมปกตัวสวดมนต์ไหว้พระเช้าสายบ่ายเย็น24 ชั่วโมงโกมังกรมาตองมังกรมาตาสุปะวริเบเตเวสังโกโรมาตองไม่กองไม่กาไม่ขัดปริยาตองปะกอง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 ดีดีนามีนามา นาจาริติอริยโตโตปโตอิติปิโสภควาสัมมาระหังกิตังปกีนิเมกิตังปุริโสโสตายะปฏิยาตานังสังมิอิติอิติสุขโตนะโมพุทธายะยาถาพุทโมนะอิสาวะสุสุสาวะอิติปิเสกีกวิจิติริกราโพนะโมพุทธายานาสังติโมภมาจามหาเทวาตเปยะขาปริยติภมาจมหาเทวาภิราภปวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภปวันตุเมปิเตภวติพุทธมาหุนะโมพุทธายาวีรตโยวีรโคนายังวีระหิงสาวีระตาสีวีระตาสาวิราอิติโยพุทธสามานิมามาพุทธสาตวมตยุชามีเพ่งเพ่งมาฟาเรเลขะยันตึงวีกึงกรังกาตายีไฟสับตองตองไหลปองไปมา ให้รู้นะผาอูวามูมามุนมาเลขสองแจ้งตัวใดขอให้ไขว่าจาออกมาแจ้งแจ้งอย่าถั่วอย่าต้มอย่าขึ้นอย่าลงสามโตเปเปอารยตินะมึง ตึงมากองซองมองกรุโยโตเสาะซองซองซองเสาะซองซองซองหูซองเห็นคนเกณฑ์บันแตนแบนส่วนมันไตไรโซมาโกมากังพุทธังอริยโตธัมมังอริยโตสังฆังอริยโตโกมาตอนอริยมาตาหล่อยูทูบนอนรับสักวันกูยังสิบอกปรมาตอบกอบกับตนส้นมันตายมันหลักตายกูทั้งหลังอรหังพุทโธธัมโมสังโฆโกปรมาตันกูบอกหันหน้าหันหลังมันก็บ่หันปรมาตันต้นมันก็เจ้ามันก็จะเอาตั้งแต่กูอริยนต้นจนมันก็เตกมันจะเอาตั้งแต่เลขเกกเป็นการมาตอยซอยมันก็มาตีมาเจ้านี่มาถวายลอยหนึ่ง อริยตึงตึงมันก็ต้อยมาเต็มลอยอยู่ดอกกอกมันกระมาเตกจะมีเลขอีหยัง โอ้ยสุมานังตังมังกรสอนมังกรยาเตียดเอ็ดมังกรตายมันถวายลอยหนึ่งศูนย์นี่ ไอ้ต้อย แบ่งกันสองคนมาสองคนก็ถือคนละ50 บาท ขี่บางวันเขาบอกว่าเนี่ยมันถวายกูตั้ง101สูงนะเพราะกูจะบังเลขให้เลขยังวะ โอ้มังกรยังเตวารังกเตโซมังกรมาตามีเลข5เลข7เลข9เลข0ได้เดี๋ยวได้เลขท้ายมัน อริยตาสุปรมาตาโกมังกรมาตาเกามังกรมาเต อรมาตา 790 เด้อ5790
เลขหาเลขเจ็ดเลข
5790ได้กันมันเด้อสองคนมันให้500โอ้ร้อยเดียวโอ้ยเพิ่มไปมาดีกันถึง400 ละบาท
5 7 9 0
อันตัวรันยันเป็นสันมันกอนตอนมันกอนโซนโตมันตรงลัดตรงลัดตรงกงมันกระใจกูกะละมาตรง ลัดผู้รัดผาปังกันตามมาตัดลัดเมืองลัดหน้าปันลามาตาธรรมาตากลันมาไตลัดให้ไปกองสลากูกะละมาตากสุปเตเลขที่ออกตัวไหนบอกมาผมกำลังมาตั้งตรงมากระเติดพุทธังบังเกิด ธรรมังบังเกิดสังกังบังเกิดเปิดโลกพระรหันนะจำเป็นโมบังเกิดเปิดพ้นคาถายติมามะปริยตาเรคะยันตึงวิกึงครังอาคัสสาหิบังกะตอง ให้สับตองตองให้ปองไปมาให้รูนาขาหัวมูมะมุนมาเลกตองเจียงตัวใดคอยไขวาจาออกมาเจียงเจียงเจียงมากติดยาพิษยาบังลูกเต้าลานเหรียญจัดงานแล้วให้ได้เงินได้ทองให้มีความสุขความเจริญ แก่ผู้ให้ผู้รับทั้งเจ้าภาพทุกคนที่กลับบ้านไปแล้วให้ลำให้รวยปากรามาตัวช่วยมากาเติมเต็มเป็นกรยาโตโซปากาโตให้โชคให้หมานทำการสิ่งใดบรรลุบันดาลสำเร็จผู้ใดบ้านออกจากบาทกรมาตากอย่าเฝ้ารวยเด้อ สุนังมังกังสองมังกาต่อกองมังกาต่อยผู้ใดออกซอยแล้วจังรวยปากรามาตัวช่วยปากาเตียนเวียนเชียนมังกาต่อระวังดีๆเด้อนี่เก้าเส้นใบสามงวดแล้วบ่ทันใจก็มีปากตันงวดบางหันบ่ทันใจก็บ่ให้เส้นได้เฮ้ยปากรามาตาสุปเตงเงมังกะนามาปตานาโมพุทธายายาธาพุทโมนาอิสาวาสุสุสาวาอิจิปิเสกีกาวิติอตเรกลาโภนะโมพุทธายะสัมมาระหังจิตตังบกินิเมโตเววาสาโหนานาปาลามาตาสุปเตเวโสโหนานาปาลามาตาสุตังมาเตโหนานาปาลามาตาสุนังโกพุทโธ โหนานาปารามาตาสุปเตเวตาพุทโธปัลลังกเตพุทโธมันนังกโตพุทโธปฏิวาโตปารามาตาสุปฏิยโตมาตาพุทโธปัลลังกติพุทโธมาการุมาตุผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานบุญดันวันสันมันกูมาเต้าบุญเก่าบุญใหม่ของปู่เรียนใจเลยสังการนี้ปัจจุมาไตรักใจตังตุระหนูเรียนใจตังตุระ บุญฤทธิ์ชมพูปะกุรุโยโตโสปะโตนำโชคนำใจเลยไส้มาตองสันทองเรียกทรัพย์มังกะไตภายกาสีปรมาตาสุปะเตนเบงกรมาเตียนแม่ตะเคียนทองอริยานองมังกองทรงมังโก พุทโธมังกะโตแม่โพสุแม่ธิดาปารามาตาสุปฏิแม่ทิธิดาดาวาสามานามาตาสุปตุนนุมาตาแม่เดียนแม่ดาวปรามาตาแม่เงินแม่ทองแม่แบบแม่พินแม่ใบสีมังกังมาเตาสัมมาลามาเตียนเตียนมังกะโตโตมังโกรโยโตสุปตากานามาตาเกานา โอละมังกลางสองมังกลางทองส้มมาเตียนของกูกูเรียนมาจากสี่กูคือวอลเลนนี่ได้ของไผ่ของมันเด้อจะว่ากูได้ยีไรก็ได้ของใดก็ได้สุเรียนมาแต่ใส่กูคงบังเอิญกูเรียนของกูจังสี่กูมานำพ่อใหญ่โอรมาใจสุปตังบริอ้างอิงเป็นเด็ดขาดปรมาตาเรียนมาจริงๆศึกษามาจริงๆไม่จีบฟันอย่าเล่ลบอบมากลางโซนางกรยตาสุปตอมมันนี้ก็ได้จมดูเถอะเนาะมึงบ่ถือมันโง่ไปที่เลขมันนี่อริยันตนชนมนโกโสรมาตาสุปเตนเวนโซปโกรยโตโสมนังกรังติอีนะโม พุทโธมากันตนตนบนกันลันตีวาตากันมีดกันปืนกันระเบิดกันโจรกันมวยผู้ร้ายกันเลงกันเปลี่ยนกันปอบกันมารกันโลกกันไฟกันสารพิษกันยาเบียกันยาสั่งกันมารามาตอนไถพ้อนกระดูกไฟเบียกูมันนี่มึงตายตาลานังกายโตโสนังกรยติอโตนะโมพุทธายะ
สาธุ
บ่ได้ต้มนี่ข้าวต้ม นะ ว่าให้ได้ลุงได้เลี้ยงอันนี้ก็ดอกดาวเลี้ยงเด้อ นะว่าให้ได้ขาดคุณเด้อพระประธาน อยากได้โชคได้ลาภไปเด้อกุมารน้อยจักน้ำแดงน้ำเขียว
มีฮอตช็อกโกแลตได้ปูน่ะ
มีฮอตช็อกโกแลต กดมีฮอตของ มีฮอตรถผู้ได้บ่เนี่ยถวายรถถวายโอ้สุญญาได้ปีนี้เปิด อันนั้นปูเรือสีเรือโอ้ปูเรือ ปูเรือสีโอ้ปากนี่ก็ได้
เออบ่ญาติดอกข้าน้อย
เอ้ย อย่าก็เล่นบ่หัวหลายแล้วเลยสิหลงเจ้าว่าสิว่าปูเรือสีว่าปูเรือหยีแล้วว่าสั่นบ่สิไปจังซั่นแล้วหาว่าตัวจีบตัวแดนสิว่าปูเรียนใช่บ่เป็นตัวจีบตัวแดน คนปากคนเว้าอนุญาตบาดคำเฮ็ดจังได คันบ่ทายเฮาไปสวนเฮาหันหน้าไปทางอีพอจังซี่ พอ YouTube มันอยู่ทางหลังหามันลอยหลังเฮาเฮ็ดจังไดก็เลยตั้งโทรศัพท์ไว้ให้พระเจ้าเป็นพยานให้ข่อยสองแม่ลูกมันว่าหยังให้ข่อยมุเจ้าก็เบิ่งเป็นพยานข่อยเด้อข่อยสิทวนคืนมันอยู่ทางหลังมันเฮ็ดอีหยังแน่นะ โอ้ยข้อแหบข้อแห้งหมดเลยอีพ่อกูเอ้ย
น้ำมาปูเอาน้ำมาให้ปู
อย่าขาดครูอันนี้คือขันครูนี่ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง365วัน เด้อ ปีหนึ่ง315วันแค่คารวะครูทำนี่ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะนั้นอยากจะรวย อยากจะพ่อใหญ่หนูได้นากันบอกกันมาซอยพ่อซอยแม่ซอยครูบาอาจารย์ซุ่มปึกเศร้าปึกเด้อบาทนี่ ปีหนึ่งมี365วัน เก็บไปมือละบาทละบาทกูจะไปงานวันครูอีพอหนูเดือนไส้12มีนาสู่ปีเด้อ ตั้งแต่มันก็ไปได้ตัวข้าแต่ยากก็ยากอยู่นั่นเราสู ข้าจะสงสัยข้าจะเครียดตะขมพอเว้าแน่ว่าแน่ คู่เว้าแน่ก็ว่าต้องข่อยเฮ็ดตัวทีตัวแดนว่าข่อยว่าเป็นตัวทีตัวแดนหมู่เจ้าเรียนทำเหมือนมันได้ทำแน่อย่าเอาตะกรรมหลายลูกอย่าเอากรรมใส่เจ้าของหลาย ยามบ่มีอยู่มีกินก็ทะเลาะกันรถทิฐิแน่เด้อ รถเก๋งรถเบนซ์รถปิกอัพพวกเจ้าก็พากันซื้อมาขี่ดาวมาขี่ได้ งวดเดือนงวดเดือนละหมื่นสองหมื่นหมู่เจ้าก็พากันซองผ่อนตรงเขาได้ปัดพ่อนี่นะสวดให้คู่มือ บาทเดียวก็บ่กล้าออกลงท่านถวายพระก็บ่มีฮอดแต่บ่มาใกล้วันที่9 เมษายนปีใดกูไปเห็นกูย่างซ้ายไปซ้ายมาโอ้ย กูก็นั่งเบิ่งแล้ว พี่พ่อมึงนั่งอยู่พี่เอามึงไปกราบมึงไปไหว้ลงไปว่าท่าน เนี่ยเลี้ยงลูกบ่คุ้น มันคุ้นหน้าเพิ่นว่ามันบ่คุ้นหลัง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าปึกเด้อบัดนี้สาธุ
สาธุ
อีพ่อนจะสิมาบ่มาแล้วก็ลูกไฟมันบานมายามได้ถึงตาดามันว่า มันสิว่ากูด่ามันอะไรบุญบ่ได้ด่าไผเด้อ
เออ บ่ได้ว่าปู่ถือว่ารับพรเจ้าค่ะ
เอานางสูเบิ่งซอยกูในเด้อบัดนั้นมาตากูรับตาสวดกูหนูรับตาสวดหามันเห็นหยังกูทั้งพวกทั้งแม่ทั้งลูกมันหามันข่มขืนกูเห็นไหน สูเบิ่งเป็นพยานให้กูเด้อ หาจะได้จะนึงมันเอาหยังมาฝูงไว้ตายได้กูฆ่ารับตาสวด เป็นพยานซอยพอได้ลูกเอ้ยสุภูทุกคน สองคนนี่มันสิมาปั๊มปูหนูกับพระจัก บ่เสียใจมันพบปไหนได้เลยนี่
ปูขันปั๊มก็จะทายซะ
โอ้ทั้งปีเหลือท้ายอยู่บ่ดิ
แม่นปู่
ทาย
สาธุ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 เด้อ
ค่ะ
FC สุภูสุคนอนุญาตบาดคำเอาน้อหัวมวนเด้อคือเฮ็ดเล่นล่ะผู้เรียนใช่บ่มีหยังดอกบ่มีหยังบ่มีพิษมีภัยกับไผบางส่งกับชี้พอส่งไปแล้วมันบ่เห็นด่ากูหมดบ่ ใส่ผ้าแดงบ่ได้บ่นี่
อืม
ผ้าแดงนางไอ
แล้วปู่มันใกล้สิหน้าฝนแล้วบ่ปู่
แดงนางไอ โอ้ย
อืม มามื้อนี้ก็ถือว่าได้รับพรนำเลยปู่บัดนี้แหละสิถึงสามตัวตรงๆกับงวดนี้ล่ะปู่
แต่ก่อนน่ะ หาเราก็ได้ทุกข์
อืม
ค้าขายก็บ่ออก มาเป็นลูกศิษย์ลูกหายกขันยกออกเจ้าของมาไปสวด
ค่ะ
มีแต่หอดมีแต่สิมาเอา
อืม
ปาดปู่ก็เลย ศีลธรรมเพิ่นปราบ เว้าหยาบๆเขาก็ว่าปู่ให้เขา
จ้ะ
เขาบ่เข้าใจ บาดนี้ให้ไปให้มา คือจังมันสิออกบอก764 765คุ้ย
อืม
อีคุ้ยจังซี่นะ
อืม
ออกไปค่ะนี่
อี70บ่ออกดอกอี80ก็บ่ออกดอก มันออกอีหยังมันออกอีคุ้ยมัน ว่าไปเลยบอก764บอก765อีคุ้ยบอกคุ้ย บ่เข้าใจบาด
อืม
อ๋อคนแท้จริงมายิงกันเลยปูเพิ่นว่า
อืม
เอาตายแล้วกูบัญชากูทิ่มแล้วบาด
ศูนย์ไปใหญ่เลยบ่ปู่บัด
พอเรียกออกมา764 765บาทที่พ่อกูบาดปูด่าคือมื้อนั้นแน่เพิ่นว่าโอ้กูสิไปด่ามึงคือหยังกูอ่ะ
อืม
เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ศีลธรรมมันบ่นั่นเนี่ยมันบ่มีหนังสือ
ค่ะ
แล้วแต่จิตเพิ่นสิไปธรรมเพิ่นสิไปมา